ดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่เฮาที่เข้ามาชมช่องวัน CHANNEL มื้อนี้ก็นำแนวทางของคำชะโนดเดือน 8ค่ะ เดือนสิงหาคมวันที่ 1เนาะค่ะเนาะมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมหรือคุณพ่อคุณแม่เฮา FC ทั้งหลาย เพิ่นว่าขอเบิ่งปฏิทินล่วงหน้าของเดือน 8แน่ค่ะ เดือนสิงหาคมเนาะเลขปฏิทินคำชะโนด ก็เลยนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเลยค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ เบิ่งตามจุดเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะ จุดนี้ก็จะมี 3 กับ 9เนาะค่ะเพิ่นเด่นเนาะค่ะก็มาจุดนี้ 0 กับ 6 ค่ะ จุดนี้ก็ 9 กับ 5 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ปฏิทินคำชะโนดค่ะ แต่ว่าก็มี2ฉบับเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อีกฉบับหนึ่งค่ะ ค่ะก็นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งให้เบิ่งเนาะเบิ่งนำกันค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะเฮาก็เบิ่งไว้เอาไปแนมไว้เนาะคุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ชมเพิ่นขอมาก็เลยเอามาวางให้เพิ่นเลยค่ะ เดือนสิงหาคมค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะหลายกว่าเนาะค่ะเนาะตัวเลขเป็นบางจุดนี่เนาะก็จะหลายกว่าตัวนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ ปฏิทินคำชะโนดตัวนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปเปรียบเทียบกันเบิ่งเด้อค่ะ เอามาวางให้ล่วงหน้าเลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะเอาก็ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแนวทางค่ะ ตัวเลขต่างๆ แต่ละสำนักแต่ละแนวทางเนาะค่ะเนาะเอากะตัวนี้ก็อีกฉบับหนึ่งเนาะค่ะเนาะมันก็หลายจุดเลยค่ะค่ะ ตัวนี้ก็บ่ได้หลายจุดปานใดเนาะค่ะเนาะมี3จุดเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะเอามาเบิ่งเลขวิ่งโค้งสุดท้ายเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะเบิ่งได้เห็นแล้วเนาะปฏิทินคำชะโนดเนาะค่ะเนาะค่ะวันนี้ก็มาเบิ่งเลขวิ่งโค้งสุดท้ายค่ะเพิ่นก็มาแล้วค่ะงวดที่16เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะเพิ่นวิ่ง1บนล่างค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ18 11 14 15 17ค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะให้คุณพ่อคุณแม่เน้นเอามักคู่ใดชอบคู่ใดคุณพ่อคุณแม่ก็เน้นเอาเด้อค่ะค่ะนำแนวทางมาฝากแล้ว เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อรัฐบาลไทยก็จะออกเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะเอาต่อไปค่ะ วิ่ง0บนล่างค่ะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ08 03 04 05 07ค่ะค่ะเอาก็เอานำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เขางวดนี้ค่ะเนาะเพิ่นมางวดแรกค่ะ วิ่งนี่ค่ะก็เลยเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่เบิ่งโค้งสุดท้ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาต่อไปค่ะค่ะ วิ่ง 8 บนล่าง 08 48 38 88 78 ค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นตัวนี้ก็หาคู่หาหางเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาต่อไปค่ะ ค่ะ วิ่ง 4 บนล่างค่ะ โค้งสุดท้าย 04 44 34 84 74 ค่ะ ค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ วรรณ CHANNEL นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮา ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ วิ่ง 5 บนล่างโค้งสุดท้าย 05 45 75 35 85 ค่ะ 8 นี่ยันยังอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ เอาไปไต่ตองเบิ่งเนาะพิจารณาเบิ่งกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ แต่เพิ่นก็หาคู่หาหางเนาะก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะพอวิ่งพอหลุดอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ วิ่ง 1 บนล่าง 01 11 41 31 81 71 ค่ะท้าย 1ค่ะ ค่ะเพิ่นวิ่งมาให้มาค่ะกับเพิ่นให้มาตรงกันกับชุดนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ1ก็ดีค่ะ ตรงคล้ายๆกันอยู่เนาะค่ะตัวนี้มี18 11 14ตัวนี้มีแต่41 81 71เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะเอาต่อไปเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ ค่ะไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ค่ะค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายก็ยังอีกมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นรัฐบาลไทยก็ออกแล้วคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ให้คุณแม่ไปพิจารณากันเบิ่งค่ะ ไปเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนักเบิ่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ เอาเบิ่งกันแล้วก็ไปจวดไปจัดไปจับไปจวด ชอบคู่ใดมักคู่ใดก็ไปจวดไปจัดเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ วิ่ง 7 บนล่างโค้งสุดท้ายค่ะ 07 47 37 87 77 ค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ 7เนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาต่อไปค่ะ วิ่ง 4 บนล่างโค้งสุดท้าย 48 43 41 44 45 47 ค่ะ เพราะว่า ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ วิ่ง 7 บนล่าง โค้งสุดท้าย 78 73 77 74 75 77 71 ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ วิ่ง 8 บนล่าง โค้งสุดท้าย 88 83 81 84 85 87 คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลาย ค่ะ โค้งสุดท้ายมาแล้วเนาะ เลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งเลขรูดเนาะค่ะเนาะ ไปวิ่งเลยค่ะ เพิ่นให้มาตัวเดียวคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็พอรูดพอวิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาต่อไปค่ะ วิ่ง 3 บนล่างโค้งสุดท้าย 38 33 31 34 35 37 แต่ว่า 9 บ่มีเนาะค่ะเนาะ 9 บ่มีมาวิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ โอ้ ก็บ่แน่คือกันเด้เนาะ ค่ะ เอาใจคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ บาดท่านี้ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้มาค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำมาวางให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้ว ก็มาโค้งสุดท้ายแล้วบัดนี้ เดี๋ยวของแม่วิทย์แม่เหวยเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มาโค้งสุดท้ายค่ะ เอาก็จะมีมาเรื่อยๆล่ะค่ะ แนวทางพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีดวงเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่อยากเห็น อยากเบิ่งเลขปฏิทินคำชะโนดล่วงหน้า 1 สิงหาคม กะวรรณ CHANNEL ก็เอามาวางให้แล้ว เอาไปไตร่ตรองเบิ่งเด้อค่ะ เจอกันคลิปต่อไป คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ